สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับช่อง Let's Go Story นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ ขาจับนะ เรียกเป็นเรียกว่าขาจับ iPad นะครับสำหรับดูหนังนะครับ ใครที่แบบชอบเป็นสายดูหนังสาย Netflix นะครับ แล้วก็สายดูนู่นดูนี่นะครับ หรือว่าจะเล่นเกม อะไรแบบชิลๆที่ น่าน่าเบื่อไม่อยากจับอะเมื่อยอะไรประมาณเนี้ย ก็ เราก็มาดูกันที่ขาตั้งในราคาถูกกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ซึ่ง ถามว่าทำไมผมไม่แกะกล่องแล้วค่อยไอ้นี้ค่อยมา รีวิวว่ามันใช้เป็นไง คือผมแกะกล่องแล้วใช้ก่อนเลย ใช้มาประมาณจะอาทิตย์หนึ่งแล้ว ก็เราก็เลยจะมาบอกกันนะครับว่า มันเป็นยังไงเนาะสำหรับขาตั้งตัวนี้นะครับ เป็นของราคาถูกนะครับ ไม่ไม่ต้องสังเกตอะไรครับ คือถ้าใน Shopee นะครับ ก็คือว่ามันเป็นเหมือนกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นร้านไหนมันเหมือนกันเลย นะครับ จะเป็นอย่างเงี้ย มันเหมือนขาไม้อะไรเอาจริงๆนะ แล้วเขามาทำเป็นขาจับ ครับ อ่า อ่า แล้วเรามาพูดถึง มันใช้ได้ไหม ใช้งานจริงได้ไหม ใช้ได้ครับ ใช้ได้ นี่นะครับ เดี๋ยวติดเงานิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวจับนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาพูดเหตุผลว่าทำไมผมถึงเอายางมาใส่ นี่ทุกคนจะเห็นนะครับว่ามันมียางนะครับเนี่ย นี่นะครับยาง ห้องผมจะมืดนิดนึงนะ เพราะตอนนี้ถ่ายตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็เงาก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะว่าสปริงข้างในมันเนี่ย มันหนีบแรงมากเลยนะครับ ใครที่ซื้อขาตั้งตัวนี้ไปนะครับ ก็ เนี่ยอย่างเราเนี่ยจะหนีบ iPad นะครับ นี่ก็เป็น iPad Air ห้า นะครับ เราก็จะถอดเพียวๆอย่างเงี้ยเลย ไปหนีบ ครับ มันจะได้พอดีกับ iPad Air ห้า เลยนะ คือเท่าไหร่นะ สิบ สิบจุดเก้า ใช่ไหม เออ สิบจุดเก้า ก็คือว่าแรงหนีบของสปริงมันเนี่ยแรงมาก ซึ่ง ผมก็ไปศึกษา ศึกษาจาก เอ่อ รีวิวต่างๆ ในแต่ละร้านใน Shopee แล้วก็ใน Google นะครับว่า มันมีอาการบีบ บีบ iPad จน จนหน้าจอมันจะแง้มอะครับ แรง แรงบีบมันเยอะมากสำหรับตัวนี้นะ ผมก็เลยทำการถอดนะครับ มันจะมีน็อตสองตัวตรงนี้นะครับ ถอดแล้วเอาสปริงออก แล้วก็ใช้หนังยางแทนนะครับ มันใช้ได้ครับ แล้วก็แรงบีบน้อย แล้วก็ยึดอยู่ ผมลองแล้ว มันยืดมากเลย บีบเบามากนะครับ แล้วผมก็ลองใช้ดู เออ มันใช้ได้จริงนะครับ มันไม่ได้บีบ iPad อะไรขนาดนั้น แต่ถ้าใครไม่เอาออกนะครับ มันมีคนมารีวิว ในเม้นต์ในร้านค้านะครับ มันบีบหน้าจอ แรงกดมันบีบหน้าจอแง้มนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆ เชื่อก็ดี ไม่เชื่อก็ลองไปใช้ดูโดยที่ไม่ถอดสปริงเนาะ อ่าเราพูดถึงราคาของมันนะครับ ในราคาของมันก็ราคาแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าบาทนะครับ ก็ไม่ได้แพงนะครับ ผมว่าตัวนี้ก็ตอบโจทย์โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูตอนที่เราเอา iPad เอาเข้ามาหนีบกันนะครับ อ่า เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้เอา iPad นะครับ มาหนีบแล้วนะครับ ก็ โดยรวมนะครับ ดูเห็นไหม เราใช้แค่หนังยางพอครับ มันก็อยู่นะครับ การหมุนเลื่อนของมันก็เลื่อนได้ดี พื้นที่เล็กนิดนึงนะครับ ห้องผมมันเล็ก นี่ครับ ก็ใช้ได้ดี ปรับขึ้น ปรับลงได้นะครับ นี่ปรับก็จะมีตัวปรับอยู่ แต่ผมล็อกไว้แล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ ใช้ได้จริงนะครับ สำหรับราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็แค่ modify ถอดสปริงข้างในออก แล้วหาหนังยาง หรือไม่เพื่อนๆก็ไปสั่งยางอะไรสวยๆมาทำก็ได้นะครับ ที่แรงบีบมันน้อยๆหน่อยอ่ะ เพื่อแบบว่ามันไม่ ไม่ ไม่บีบหน้าจอจนแรงเกินไปนะครับ สำหรับคนที่ใช้ iPad ที่แบบมีราคาแพงนะครับ iPad แล้วก็พวกแท็บเล็ตราคาแพงนะครับ ที่ห่วงว่า iPad คุณจะเป็นรอยหรืออะไรนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ได้ ผมใช้แล้วนะครับ ผมถึงมารีวิวนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ช่อง Let's Go Story ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ